ข้าวกับข้าวเลยใช่ไหมมีพืชผักผลไม้
ครับ
นี่ต่อมาตรงนี้แหละ พอกิเลสมันกล้าขึ้น สัตว์เกิดแล้ว
อ๋อ
มาจากไหน อีตอนที่กลับสลาย โดยดินน้ำลมไฟไฟเป็นอะไรกันน้ำเป็นอะไรกัน มันจะมีลมกรรม ลมอกุศลกรรมของสัตว์ในอบาย เขาหอบไปไว้ในจักรวาลอื่น จักรวาลอื่นมันจะหมุนกันอยู่อย่างนี้แหละ
อ๋อ
ที่กลับเขาตั้ง ถ้ากลับไหนเสื่อมก็จะหอบเอาไปเลย ทีนี้พอมาถึงทีนี้กลับของเรา
ครับ
ตั้งขึ้น ก็จะหอบมาเพราะไอ้ตรงนั้นเสื่อมพอดีเสื่อมกับพัดหมุนกันไปหมุนกันมาอย่างเงี้ยตามทันไหมเนี่ย
อ๋อ โอ้ ทันครับ
ทันนะ
ทันครับ
อามา แปะติดไว้ที่เดิม
โอ้
ภูมิของอบาย ทีนี้พวกที่ อยู่ใน ภพของอบาย พอหมดกรรมจากอบาย ก็ขึ้นมาเกิดเป็นสัตว์ สัตว์ในยุคแรกก็จึงเกิดแบบโอปปาติกะเหมือนกัน
โอ้
คือมันมาถึงกับปุ๊บ
โอ้
ด้วยวิบากกรรม ที่มีโลภะโทสะโมหะ ปรุงกันอยู่
ครับ
จำได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
ถ้าโมหะมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้ามีโทสะผสมโมหะ และโลภะท้ายๆแต่ชัดเจนเลยคือโทสะกับโมหะ พวกนี้ก็จะเป็นสัตว์กินเนื้อ แต่โลภะกับโมหะก็จะกินพืช
อ๋อ
แต่ถ้ากินทั้งพืชทั้งเนื้อกับโลภะโทสะโมหะ ทีนี้ที่มันหลากหลายกันก็เพราะว่าผสมกัน
ผสม
เหมือนสีจำได้ไหม
จำได้ครับ
แม่สีมีอยู่สา
สี่
มสีคือ สีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองเป็นแม่สี
สีเหลือง
ผสมตรงนี้แค่นั้นสีแดงแค่นี้เปอร์เซ็นต์ น้ำเงินแค่นี้เปอร์เซ็นต์เหลืองแค่นี้เปอร์เซ็นต์มันก็สีหนึ่งผสมกันไปเถอะนับสีไม่ถ้วน โดยใส่แม่สีจากสามสี โลภะโทสะโมหะก็เหมือนแม่สีนั่นแหละผสมกันอโลภะ 10% โมหะ 20ใช่ไหมแล้วก็ อะไรล่ะ
โกรโทสะ
โลภะ
โทสะ70
อะไรอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานโมหะจะหนัก โมหะจะ70แล้วก็โทสะ20โลภะ5อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
สมมติงี้นะมันก็จะหลากหลายกันไปเรื่อยๆแล้วก็ สัตว์ที่เกิด ชุดแรก คือ ดูว่าง่วงเปล่า ฮะ
สว่างครับ
ไม่ง่วงนะ
ครับ
ง่วงป่ะจ๊ะ
ไม่ครับ
ไม่ง่วงแน่นะ
แน่ครับ
สัตว์ที่เกิดครั้งแรกคือ อะไร งูนั่น งูไปกินแอปเปิ้ล ไปกินทุเรียนก็ไม่รู้เลย ช้างกับม้า
อ๋อ
ช้างกับม้าเนี่ย เหมือนในรัตนเจ็ดเนี่ย มีอะไรมั่งอะ
แก้วมณี
แก้วมณีจักแก
จากแก้ว
้วขุนพลแก้ว
ขุนพลแก้วขุนคลังแก้ว
ขุนคลังแก้ว
นางแก้ว
นางแก้ว
ช้างแก้วม้าแก้ว
ช้างแก้ว สัตว์ตระกูลสูงนี่เกิดขึ้นก่อน
อ๋อ
ให้มนุษย์ใช้
ครับ
แล้วก็พอกิเลสกล้าหนักๆเข้า ก็จะที่พ้นจาก นรกขึ้นมาเกิดเป็นสัตว์ คราวนี้หลากหลายเลย
อ๋อ
หลากหลายเกิดแบบโอปปาติกะเหมือนกัน
ครับ
หลากหลายก่อนโดยมีช้างกับม้านำไปก่อน
ครับ
ตอนนี้เราจะตอบได้ว่าไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่
อ๋อ
เอาล่ะตอนนี้เห็นไหมถ้าไม่บอกไม่รู้นะ
ครับไม่รู้ครับ
เห็นไหมล่ะว่าติดขาติดแข้งก็ยังดี
จังดีครับ
เห็นไหม
ครับผม
ตอนนี้เราจะตอบได้แล้วว่าไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่
ไก่เกิดก่อน
ไก่เกิดก่อนไข่เก่งมาก
ไข่
ลูกพระราชนี่เก่งจริงๆเลยนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานี่
ครับ
เพราะว่า เกิดแบบโอปปาติกะ
โอปปาติกะ
ใช่ไหม
ครับ
ก็จะมีที่มีกรรมกาเมก็มาเป็นไก่ตัวเมีย
ตัวเมียอ๋อ
ที่ไม่มีกรรมหรือใช้ไปหมดแล้วก็มาเป็น
ไก่ตัวผู้
ไก่ตัวผู้ พอเจอกันมันก็รักกันพอรักกันมันก็มีไข่
อ๋อ มีไข่ครับผม
ใช่ไหม
ครับผม
เห็นไหม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเกิด มนุษย์เกิดแบบโอปปาติกะและมาชารัมพุชะ สัตว์โอปปาติกะแล้วก็มา
ปปาติกะ อ่านไปชา
อันตชะนั้นรวมทั้งสังเสทชะด้วยแต่ยังไม่ได้พูดถึง
ครับ
สังเสทชะจะเกิดตอนที่กิเลสมนุษย์กล้าแล้วของสกปรกเยอะมลภาวะเยอะ
โอ้
มันปุ๊บมาเลยนี่เห็นไหมล่ะ
โอ้ โอ้
นี่ ไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่
ไก่เกิดก่อนไข่
ไก่เกิดก่อนไข่เห็นไหม นี่เราตอบได้ไหมคำถามเนี่ย
ครับ
ถามกันมาตั้งนานเราตอบไม่ได้
ครับ
เถียงกันทะเลาะกันทุกที
ครับผม
ตอนนี้มาเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาตอบได้แล้ว
ครับผม
ไก่เกิดก่อนไข่
เกิด
แล้วก็ สัตว์ที่ พ้นกรรม อะไรล่ะ สัตว์นรก ในอบายที่พ้นกรรมแล้วก็มาเกิดเป็น
เป็นสัตว์
สัตว์เดรัจฉานอย่างนี้ ตั้งแต่สัตว์ชั้นสูงจนกระทั่งมาถึงสัตว์ชั้นล่าง กระทั่ง กิเลสมันกล้าไอ้ตัวเล็กๆก็ค่อยมาทีหลัง
อ๋อ
มดปลวกยุงบุ้งล่างอะไรอย่างนี้
อ๋อ
มันจะมาเมื่อกิเลสกล้าขึ้นกล้าขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ แต่ที่การกินเนื้อเริ่มจากตรงไหน เราจะฟังวันนี้หรือพรุ่งนี้
วันนี้
มาวันนี้นะ
วันนี้ครับ
วันนี้วันอะไร
<laughs> วันนี้วันศุกร์วันดีครับ
วันนี้วันดี
ครับ
วันศุกร์ชัยศรี
ครับผม
อ๋อ ไม่ใช่อะไรกลัวง่วง ง่วงป่ะจ๊ะ
ไม่ครับ
ไม่ง่วงแล้วนะ ตาเป็นไข่ห่าน ตาโต
ครับ
โอ้ใสเป็นเพชรเลยนะ
ครับสาธุ
ก็จาก สัตว์นรกที่ พ้นจาก กรรม ที่มาเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ บุญเก่าตามมาเป็นมนุษย์ ก็มาเป็นมนุษย์ คือมีบุญหน่อยทำให้ ดวงธรรมที่ทายเป็นกายมนุษย์หยาบเกิดขึ้นเพราะนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์นี่มีบุญจะบอกให้
ครับ
ไม่มีบุญเก่าแล้วเกิดไม่ได้ แต่ก็มีวิบากเก่า
อ๋อ
บาปกุศลกรรมเก่า ก็มีอยู่ ใช่ไหม
ครับ
เพราะมีแต่ว่า บาปก็มีอยู่ในตัว มีกรรมประเภทโทสะจริตอะไรประเภทอย่างนี้เนี่ย
ครับ
แล้วก็เคยผูกเวรกัน สัตว์กินสัตว์มนุษย์ชุดนี้แหละ
อ๋อ
ชุดที่มาจากอบาย
อาบาย
หมดกรรม แล้วก็บุญเก่าตามทันมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ผูกเวรกันเอาไว้
อ๋อ
ตอนนี้แหละ เริ่ม ฆ่าสัตว์ เด็กก้อนอิฐก้อนหินอะไรไม้มือเลย แล้วก็กินกัน กินเนื้อ เพราะฉะนั้นข้าวตัวนี้ ถึงตอนนี้เล็กแล้วนะ
กลับเล็กนะครับ
กระจิตเดียวแล้ว
อืม
ข้าวเหลือเล็กลง ผลหมากรากไม้ต้นยุคต้นๆนั้นน่ะ เปิดฝาก็ ทุเรียนไม่ได้มีหนามอย่างนี้หรอกนะ
อ๋อ
ทุเรียนเนียนๆทีเดียวแล้วแต่ข้างในรสทุเรียน
อ๋อ อืม
เปิดปั๊บ
อืม
สบาย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ต้องผ่านหนาม
ครับ
ว่าจะกินได้นี่
ครับ
ทรหดอดทนยังไง
ครับ
เวลากินวิบาก
ครับ
ก็จะกินได้
ครับ
ก็มีอันนี้ไม่ใช่วิวัฒนาการนะมันเสื่อมลงมา
ครับหายนะ
ก็หายนะก็เรื่อยมา
ครับ
ไม่ใช่วิวัฒนาการ
ครับ ครับ
เสื่อมตอนนี้เราพอจะนึกออกไหมว่าคนเกิดจากลิงหรือว่าลิงเกิดจากลิง
คนเกิดจากคน
หรือคนหรือลิงเกิดจากคน
คนเกิดจากคนลิงเกิดจากลิงครับ
ก่อนไปเป็นสัตว์นรก ก็เป็นคน
ครับ
ทำบาปอกุศลไปเกิดเป็นสัตว์นรก แล้วพอหมดกรรมก็ใช้มาเรื่อยมหานรก
ครับ
ขุมบริวาร
ยมโลก
อสุรกายเปรต
ครับ
สัตว์เดรัจฉาน ปุ๊บผสมกันขนาดนี้ก็เป็นอย่างนี้เป็นลิงสมมติว่าโลภะโทสะโมหะผสมกันพอดี
อ๋อ ครับ ครับ
ออกมาเป็นอย่างนี้แต่ผสมเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะศึกษากันตอนหลังเอ๊ะทำไมตั้งงี้
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
นี่เราก็เริ่มแล้วนะ
ครับ
เริ่มเรียนรู้แล้วว่าสัตว์มาเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นก่อน
ครับ
เกิดอย่างไรเห็นไหม
ครับ
หายนะก็เรื่อยมา
ครับ
อาจจะว่าถ้าวิวัฒนาการต้องนับไปจากนรกขึ้นไปนี่วิวัฒนาการ
อ๋อครับ
ถ้าหายนะการก็
ครับ
ลงมา
ลงมาครับ
สัตว์นี่หลวงพ่อมั่วเองนะ หายนะการ
ครับ
อย่างนี้นะ
ชัดเจนดีครับ
ชัดเจนเอาเป็นว่าครูไม่ใหญ่กับนักเรียนเข้าใจกัน
ครับเข้าใจกันครับ
แต่ถูกหรือเปล่าอีกเรื่อง
ครับอีกเรื่องหนึงครับ
เราถูกของเราเราเข้าใจกัน
ครับผม
ถูกอกถูกใจเพราะนั้นก็วิวัฒนาการหายนาการมาอย่างนี้กับวิวัฒนาการขึ้นมาจากขุมนรก
ครับ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
แล้วก็เลื่อยมาเลยนะหายนะกันเรื่อยๆมา โอ้โหสัตว์อะไรก็เยอะแยะสัตว์เกิดใหม่ๆไม่ค่อยมีโรคกับเขาหรอกนะ พอมันเบียดเบียนกันหนักเข้าหนักเข้าเอาโรคสัตว์มา
อ๋อ
พอมีโรคสัตว์กันเลยมีสัตวแพทย์เลย
อ๋อครับ
รักษาสัตว์
ครับ
มันก็ไม่เรื่อยมนุษย์ แต่เดิมก็ไม่ค่อยมีโรคหรอก
ครับ
พอกิเลสกล้าปัญญาหยาบเข้า อาหารมัน ถอยลดโอชาไปผลหมากรากไม้ไม่มีรสโอชา
อ๋อ
วิตามินอะไรต่างๆกระจายกระจายไปอยู่ที่นู่นที่นี่บ้าง กินไม่ครบแค่ว่ากินให้ครบ5 หมู่บางที5 หมู่ก็ยังไม่ครบอยู่ดี5 หมู่ก็ยังตายเร็ว
ครับ
มันยังตายเร็วเลยเนี่ย5
ครับ
หมู่เนี่ย แสดงว่ามันก็ไม่ได้ครบ เพราะนั้นแพทย์พยาบาลเภสัชกรก็เลยต้องมา เนี่ยสนองความต้องการให้ตลาด
ครับ
รับใช้บริการประชาชนอย่างนี้
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นว่าอาชีพต่างๆทำไมมันหลากหลายกันขึ้นมา
อ๋อ
มันมาจากตรงไหน
ครับ
แต่เดิมก็ไม่ได้มีอาชีพนี่เรียนฝันในฝันเนี่ยมันดีอย่างนี้นะ
ดีครับ
เรียนในฝันในฝันเนี่ยดีมากมากทีเดียวแหละ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าถึงพระธรรมกายกันไหมจ๊ะ
ยาครับ
อย่าเข้าถึงพระธรรมกายกันหรือเปล่าจ๊ะ
ยาครับ
อย่าเข้าถึงพระธรรมกายกันจริงๆหรือเปล่าจ๊ะ
จริงครับ
บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย